ขั้นตอนเข้าร่วมโครงการ ประกันสุขภาพกลุ่ม สอ.กฟผ.เข้าเว็บไซต์ สอ.กฟผ.คลิกเลือกโครงการ ประกันสุขภาพกลุ่ม สอ.กฟผ.จะมีทั้งหมด 2 กรณี คือ ผู้สมัครทำประกันรายใหม่ และผู้สมัครทำประกันรายเดิม กรณีเป็นผู้สมัครรายใหม่ เลือกผู้ทำประกันรายใหม่และกดยืนยัน ยืนยันตัวตนสมาชิกกรอกเลขประจำตัวสมาชิก สอ.กฟผ.กรอกเบอร์โทรศัพท์ของท่านและกดรับรหัส OTP กรอกรหัส OTP ที่ท่านได้รับทางข้อความและกดยืนยัน กรอกข้อมูลของท่าน เลือกแผนประกันที่ท่านสนใจ ท่านสามารถเพิ่มบุคคลในครอบครัวได้หากท่านต้องการ เลือกวิธีชำระเงินและกดยืนยัน แนบเอกสารโดยกดปุ่มอัปโหลดเอกสารตามที่ระบบระบุ แล้วกดสรุปข้อมูลตรวจสอบข้อมูล กดยอมรับและยินยอม แล้วกดยืนยันข้อมูลกดเพิ่มเพื่อน ผ่าน Line Official Account เพื่อติดตามบัตรประกันสุขภาพ และรายละเอียดกรมธรรม์กรณีเป็นผู้สมัครรายเดิมเลือก ผู้ทำประกันรายเดิม และกดยืนยัน เลือกขั้นตอนที่ท่านต้องการดำเนินการ ยืนยันตัวตนสมาชิกกรอกเลขประจำตัวสมาชิก สอ.กฟผ.กรอกเบอร์โทรศัพท์ของท่านและกดรับรหัส OTP กรอกรหัส OTP ที่ท่านได้รับทางข้อความและกดยืนยัน หากท่านต้องการเพิ่มบุคคลในครอบครัวเลือก เพิ่มบุคคลในครอบครัว และกดยืนยัน กรอกข้อมูลของท่าน เพิ่มบุคคลในครอบครัว กรอกข้อมูลของผู้เอาประกันที่ท่านต้องการเพิ่ม และกดแนบเอกสารหน้าถัดไป กดปุ่มอัปโหลดเอกสารตามที่ระบบระบุ แล้วกดสรุปข้อมูล ตรวจสอบข้อมูล กดยอมรับและยินยอม แล้วกดยืนยันข้อมูล เพิ่มเพื่อน ผ่าน Line Official Account เพื่อติดตามบัตรประกันสุขภาพ และรายละเอียดกรมธรรม์หากท่านต้องการเปลี่ยนแผนประกันเลือก เปลี่ยนแผนประกัน และกดยืนยันกรอกข้อมูลของผู้เอาประกัน ที่ท่านต้องการเปลี่ยนแปลงแผนประกัน เลือกแผนประกันที่ท่านต้องการเปลี่ยนและกดยืนยันข้อมูล กดเพิ่มเพื่อน ผ่าน Line Official Account เพื่อติดตามบัตรประกันสุขภาพ และรายละเอียดกรมธรรม์หากท่านต้องการเปลี่ยนวิธีชำระเลือกเปลี่ยนวิธีชำระและกดยืนยัน กรอกข้อมูลของสมาชิก เลือกวิธีการชำระและกดยืนยันข้อมูล กดเพิ่มเพื่อน ผ่าน Line Official Account เพื่อติดตามบัตรประกันสุขภาพ และรายละเอียดกรมธรรม์หากท่านต้องการย้ายข้อมูลเลือกย้ายข้อมูล และกดยืนยัน กรอกข้อมูลของผู้เอาประกันที่ต้องการย้ายข้อมูล และกดยืนยันข้อมูล กดเพิ่มเพื่อน ผ่าน Line Official Account เพื่อติดตามบัตรประกันสุขภาพ และรายละเอียดกรมธรรม์หากท่านต้องการยกเลิกประกันเลือก ยกเลิกประกัน และกดยืนยัน กรอกข้อมูลของผู้เอาประกันที่ต้องการยกเลิก หากผู้ที่ยกเลิกเป็นสมาชิกสอ.กฟผ.กรมธรรม์จะถูกยกเลิกทั้งครอบครัว กดเพิ่มเพื่อนผ่าน Line Official Account เพื่อติดตามบัตรประกันสุขภาพและรายละเอียดกรมธรรม์